ยางวง
อย่างวง
ยางวงนี้ครับยางวงจ้า
A few moments later.
ทำได้หรือเปล่า
นี่นี่นี่
คือโอ้แม่
นี่นี่นี่
อะไรครับเนี่ย
ไปคุยตักขยะมาเลยนะ
คลิปนี้เป็นในภายในชื่อช่อง HunterH HunterH แปลว่าอะไรเบิร์ม
นักล่า
นักล่าอะไร
อีไซเวทไซเวทกันนะไซเวทกันนะ
นักล่า
นะครับตัวอย่างที่ดีนะครับในการใส่แมสของคุณเบิร์มนะครับก็รายการนี้ก็จัดทำขึ้นเพราะว่าพวกเราว่างแล้วก็ไม่มีอะไรทำด้วยในช่วงโควิดก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้ชื่อรายการก็ยังไม่มีเพราะว่าเป็นเทปแรกที่คิดกันมาก็จะอธิบายกติกาเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ว่าง เลย
ผมชื่อว่าบาสไซเทสก็ HunterH เหมือนกันต่อไปเลยคุณเบิร์ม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 ไหนคุณเบิร์ม
ครับผมเบิร์มซ่าเอทีนะครับ ฝากด้วยครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ครับ
คนล่างครับ
พี่เบิร์มพี่เบิร์ม
ครับผมจ็อบซ่าไอทีครับ
สรุปคือแก๊งเดียวกันทั้งหมดนะครับ HunterH นะครับก็เบิร์มบอกความหมายของ HunterH ไปแล้วนะครับผมก็ใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังได้ครับเมื่อกี้ส่วนวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ก็จะ ที่จริงอ่ะในกลุ่ม HunterH อ่ะไม่ใช่มีแค่เราแค่3คนก็วันนี้นะครับก็พวกเรา3คนนะครับก็มาเล่นเกม challenge เพราะว่าคิดถึงกันมากเพราะว่าโควิดทำให้เราห่างกันวันนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายกฎกติกาสั้นๆเลยดีกว่าก็เราจะมีทั้งหมด3คนใช่ไหมแล้ว
ครับผม
ให้ทุกคนเนี่ยเล่นกันในแต่ละรอบเนี่ยสมมติว่ารอบผมใช่ไหมผมก็จะบอกว่าให้ไปหยิบอะไรมาในบ้านของตัวเองเฉพาะในบ้านนะครับไม่เอาแบบ ไปเอาแบบรถเครื่องอะไรมานี่เพราะรถเครื่องอยู่ด้านนอกไงเอามาไม่ได้มาโชว์ไม่ได้ก็เอาของที่สามารถจับต้องได้เหมือน ช้อนถ้าคิดว่าบ้านเพื่อนไม่มีอะไรก็เอาอันนั้นมาเพราะว่า จะทำให้คนนั้นโดนลงโทษนะครับกติกาก็คือให้พวกเราเนี่ยเอาแป้งมามีแป้งไหมเบิร์ม
มีครับมีครับ
ครับมีครับ
ไหนแป้งไหนแป้ง
มีค่ะ
นี่ครับ แป้งนะครับ
คือตอนนี้จ๊อบมือแล้วจ๊อบเทใส่มือแล้ว
มันคือแป้งนะครับ
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้งนะครับมันคือแป้งนะ
มันคือแป้งครับ
มันคือแป้งครับ
ครับไม่ได้พาดพิงไงนะไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิง ก็ในแต่ละรอบเราก็จะเล่นกันคนละรอบเล่นกันทั้งหมด5รอบนะครับในแต่ละคนก็คือหมุนเวียนกันไปก็ให้บอกว่าให้ไปหยิบอะไรโดยให้เวลาในแต่ละครั้งเนี่ย30 วินาทีส่วนคนที่บอกว่าให้ไปหยิบอะไรก็ไม่ต้องหยิบคอยจับเวลาอย่างเดียวว่า30 วิก็เดี๋ยวไม่พูดคำนำเพลง เริ่มจากคนแรกเอาคนที่แบบ แปลกเพื่อนดีกว่าที่ใส่แมสอ่ะไอ้เบิร์มพร้อมไหมเบิร์ม
ต้องเป็นปัญหาใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ บอกมาจะให้
เอา
หยิบอะไรมา
คนนี้สองคนใช่ไหมครับ
เราส่งคนไปฮะ
เราต้องคนไปห้าจบกับจบ
โอเคครับ หาถุงยางครับหาถุงยาง หาถุงยาง
ไอ้เบิ
กีฬาตีมีครับกีฬาตีมีแน่นอนผมเห็นแล้ว
ร์ม
บาสไซทีเอสก็มีครับใช่ไหมครับมีไหมครับ เนี่ยโอ้ยกันที่บ้านอยู่บ้านเลยหรือเปล่าถุงยางครับถุงยาง
แม่งเอ้ย
ถุงยางมีแล้วครับ
ผมไม่
หมดเวลาไหม
ผมว่าถุงยาง กี่วิแล้วครับเนี่ยกี่วิคุณจับนะครับเอาเลย
ผมไม่มี
ยังไงครับ
มีเยอะ
มีไหมครับมีไหมครับ
ผมยอม จ๊อบมีจ๊อบมีจ๊อบมี ไม่ผมของผมอ่ะของผมอ่ะคนนี้เอาไปแล้วคนนี้เอาไปแล้วคนนี้เอา
เดี๋ยว
คนไหนครับ
คนนี้เอาไปแล้วเนี่ยคนนี้
ก็อยู่จีก็ยันมึงไหนก็เหมือนว่าก็ยัน
แรงข้างล่างเลย
ผิดโทษครับโทษผมผิดนี่ผมต้องโดนใช่ไหม
มันต้องโดนครับต้องโดน
โดนโดนคนเดียวเลย
โอ้โห
คนเดียวคนเดียว
เราต้อง เริ่มเกมเราต้องเอาเบาๆก่อนใช่ไหมล่ะ
คือตื่นไม่ต้องล้างครับจนนอนเลยครับตื่นมาก็ต้องตื่นมาค่อยล้างครับตื่นมาค่อยล้าง
บัสในหน้าจออยู่พอดี
เอาจริง
ตื่นมาค่อยล้าง
ผมชี้ผิด ดูด้วยด้านบนดูด้วย นี่เอานะผมแล้ว
เอาละครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเต็มขอเต็มหน้าขอเต็มหน้าเลยครับ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับ
มันต้ องทีละนิดก่อนไงเบิร์มมันต้องทีละนิดก่อนเอาข้างก่อนดีกว่านะให้ทาตรงไหนเอาให้เลือกให้ทาตรงไหน
โอเคครับ ตาขวาครับตาขวา
ตาขวา
ครับตาขวาตรงกลางแบบนี้ครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
ต้องติดตาม
โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว
ใครต่อไปผมนะผมโดน
เออ
ไม่ต้อง
นะ อันนี้ดีกว่า
อะไรครับอะไรครับ
ซอสแม็กกี้นะซอสน้ำปลาแม็กกี้
จอแม็กกี้ จอแม็กกี้ครับ
ดีไหมไอ้เหี้ย
เยี่ยวอื่นไม่เอานะเอาแม็กกี้นะ
นี่ครับ นี่ครับแม็กกี้ครับ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพลาดแล้ว
แม็กกี้ครับ
พลาดแล้วบ้านตัวเองด้วยเบิร์มรอดอยู่
เอากี่นาทีครับไหนกี่นาทีคุณจ๊อบยังไงจับเวลาได้ครับจับเวลากี่วิแล้วเนี่ย
มาเรียมาเรีย
แม็กกี้แม็กกี้นะจ๊อบแม็กกี้นะ
แม็กกี้ครับแม็กกี้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ภูเขา
เฮ้ย
ไอ้เบิร์มไหนเบิร์มโจก่อนเบิร์มโจ
นี่ครับนี่ครับแม็กกี้ครับแม็กกี้จริงๆนะครับ
จ๊อบโดนไปก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วเดินมาดู
เอาตรงไหนครับตรงไหนครับ
เอาผมตาขวาแล้วให้คุณจ๊อบตาซ้าย
ครับอืม
ทำไมอยู่ตรงนี้จัง
โอเคครับ ต่อไปครับตามคุณจ๊อบนะ
ตาคุณจ๊อบ
คุณจ๊อบบอก
ผมรอฟังอยู่
เอา น้ำแข็งหนึ่งก้อนครับ
โอ้โหชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยน้ำแข็ง เอาดิเอาดิ
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม
อยู่ใกล้พอดี
แข็งครับ
คุณทำไมอ่ะคุณเบ้
จังหวะ
คุณทำไม
หมดเวลาหมดเวลา
ครับพอดี ลืมเอาน้ำแข็งมา
ในน้ำแข็ง
ไหนผมมี
พอดีซื้อน้ำแข็งไว้ที่ Shopee ครับแล้วก็กว่าจะถึง
คุณ
ถอด
โอ้น้ำแข็งลายเหรอน้ำแข็งลายแล้ว
ถอดถอด ถอดแมสแล้วทาแป้งเดี๋ยว ถอดแมสแล้ว
ทาแป้ง
ถอดแมส
ทาแป้ง
ครับโอ้ย
ถอดแมสแล้วตาแม่งไง
ถอดแมสใช่ไหมครับ
ได้
โอเคครับอ่า
เฮ้ย
ขอแบบนี้เบิ้มเบิ้มขอแบบนี้ขอแบบนี้ ตรงกลางตรงกลาง
ยังไงครับ
เอาเต็มเต็มมือ
ตรงกลางตรงกลาง
ขอทางนี้นะพี่ทางนี้ก่อน
แล้วก็แบบนี้แบบนี้เออ
เอาเริ่มเลย ไหนอ่ะ
ได้ไหมครับ ข้าปาก
ไอ้เบอร์กินแป้งเหรอ
เป็นแป้งอะไรอะมันคือแป้งอะ เดี๋ยวไปแป้งเดี๋ยวเข้าเซเว่นนะครับ ทาแป้ง
ไอ้แม่ เอาเบอร์มาอะไรต่อ
เอออะไร
ต่อไปครับต่อไปไปครับไปครับ
มึงอะไร
ต่อไปหา น้ำปลาครับน้ำปลา
ไอ้ดับบ้า
ปลาอะไรอ่ะ
อื้อ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ต้อง
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปอ้าเลยกู
มีไหมครับมีไหมครับ
นี่
โอเคครับผ่านครับผ่านผ่าน
ไอ้เบิร์มโดนเลยเนี่ยมึงโดนไหมอ่ะเพื่อนหาเจอหมดเลย
มึงโดน คนอื่นหาหมด มึงโดน
ฮะ
คนหาเจอ <laughs> คนหาเจอหมดเบอร์
มึงโดนได้ไหม
ต้องโดนเหรอโอเคต้องโดนเรา
เออ เอาแบบผ่ากลางผ่ากลาง
แล้วเบอร์รู้อยู่แล้วว่าไอ้จ๊อบมีน้ำปลาแล้วที่บ้านมีน้ำปลา
เออ
ลืมที่บ้านนี้ไม่ใช่มีนี่หาดิ
แล้วแม็กกี้เมื่อกี้น้ำปลาเบอร์
ไม่ใช่อันนี้มันแม็กกี้
แล้วก็ดับฟ้า
น้ำปลา
อ๋อ
เข้มเมื่อ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
เออเป็นผ่ากลางผ่ากลาง เป็นตกจากอังกฤษเลย
ผ่ากลางผ่ากลาง
ตรงไหน
ผ่ากลางจมูก
โอเค โอเคเอาละ
อืม
บ้านมาก
เออ ผ้าเช็ดหน้า
ไปกันนะ
ไอ้เบอร์ไปทิ้งเลย
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้า เฮ้ยเฮ้ยช็อปเร็วชิป ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์
ไอ้มันช่วยเหรอ
10 9 8ไอ้
ผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ครับ บ้านผมผ้าเช็ดหน้าเป็นแบบนี้
มันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเช็ดหน้าผ้าห่มอะไอ้ผ้าขนหนูอะ
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า
ป้าจะตีนเคยไหมวะ
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า
ไหนขอโชว์จบก่อนผ้าเช็ดหน้า
นี่ฟืนเหล็กกันนะ
ผ้าเช็ดหน้า เรื่องของเบอร์
ผ้าเช็ดหน้าครับผ้าเช็ดหน้า
จะ
เดี๋ยวไป
ให้ผ่านไหมอ่ะจะให้ผ่านไหม
ยอมยอมยอม
ผ่านครับ
เจ็บหน้าได้เจ็บหน้าได้
ได้ได้เอากูโดนหลาแล้วกันนะ
โอเคครับ
เอาตรงไหนตรงไหน
ตรงได้ไหม
ตรงไหนอ่ะตรงไหนดี ตรง
ปีกเอาอะ
โอ้โห
ข้างปากเลยครับปากที่ปากแล้วที่ปากแล้ว
ที่ไหนนะ
ที่ปากครับที่ปาก
โอ้โหชิบหายกูแล้ว
ที่ปากเลยครับ
ที่ปากเหรอ
ครับผมที่ปากเลย
แม่งเอ้ยกูต้องกินแป้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ยาวอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับยังไงก็ได้ครับไอ้โดนปากครับ เฮ้ยมาว่ะ
แม่งเอ้ย มีนะ
ต่อไปคุณเจ้าครับต่อไปคุณเจ้า
มี มีโกนหนวดไหมโกนหนวดไหม
โอเคมี
ต่อไป
เอาต่อไปต่อไป
คุณจ๊อบมา
เอา ยางสีเหลือง
ฮะ
กรรไกรตัดเล็บครับ
ยังไงตาเล็บ
โอ้โหนี่นี่นี่
อ่า
ไอ้
นี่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 
บ้านผมว่าตัดเล็บกันแบบนี้ครับ
มึงตัดให้กูเลยโค้ด ไอ้เหี้ยเว็บ
นี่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  ไอ้เบิร์มไหนที่ตัดเล็บมา
ไม่ได้มึงตัดได้เลยเหรอเอามึงตัดได้หกเหรอ ตัดให้ดูหน่อยครับคุณเบม
ไอ้เบิร์มมึงไอ้เบิร์มมึงตัดเพื่อไอ้เบิร์ม
ตัดให้ดู
ไม่มีเหมือนกันครับไม่มีครับที่ตัดเล็บผมไม่มีที่ตัดเล็บยาง
นี่นี่นี่ผมมี
คุณบ้านว่ามันตัดได้ไหมครับของคุณเบมตัดได้ไหมครับ
ถ้าตัดหูตัดหูได้ตัดหู
ตัดได้
ตัดเล็บไม่ได้นะครับ
ไม่ได้โดน
คุณเบมตัด
ยอมยอมยอม
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
เอาแป้งใส่มือแล้ว
ยอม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  ไม่รู้จะปาดตรงไหนนะครับเนี่ย
เอานี่บนหัวนี่มาดิดูดิดูดิ
โอ้ ขี้เกียจอาบน้ำใหม่ฮะ เอาตรงหน้าก็พอ ตรงนี้นะครับ
ลิ้นนะ
อืม
โอ้ยขาวขาวครึ่งซีกเลยเบม
อืม
ต่อไปรอบใครอ่ะรอบคุณเบอร์มันเลย
มาครับ
คุณเบิมคุณเบิม
หืม
คุณเบอร์นั่นแหละ
อ๋อ เออขอกาว TOA ครับกาว TOA ครับ
โอ้โหยัดแม่กาดีโอเอชิบหาย
ต้องมีครับต้องมีไหม
ยอมได้ไหม
กาโอเอเหรอ
TOA ครับ
มึงต้องขับรถลุ้นเลย
หรือกาวแบบไหนก็ได้ครับหรือกาวแบบไหนก็ได้ครับ
เอ้ย
ขอให้เป็นกาวขอแบบกาวครับกาว
หาย เก้าอ่ะ
กาวครับกาว
ดี
ไม่ใช่สิ่ง
เก้า
กาวแบบนี้มีไหม
โอ้ มึงก็ไม่ต้องห้าไอ้เบิม
เก้า
เดี๋ยวคุณชอบเราได้เลย
เออ
นี่
30วิ
นี่ก็มีครับกาวร้อนครับกาวเหมือนกัน
ของกาวรถของผมใช่ไหมครับเนี่ย
เอาคุณบ้านคุณบ้านหมดเวลาแล้วมั้งครับ
ผมพลาดเลย
ผมเจอแล้ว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 อันนี้ผมเจอแล้วเจอแล้ว
หมดเวลาแล้วมั้ง
ไหนครับไหนครับ
เอา
นี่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 
ถ้าคุณเจอคุณเบมก็โดนอีกเลยครับ
ผมเจอแล้วอันนี้มันผมกำลังหยิบไปนี่ นี่ นี่นี่นี่
ไหนไหน
ครับ
นี่ เอาไม่ใช่อะ
โอเคครับ
เก้าเก้าเก้าไงเก้าเก้าเอ๊ะอะไรวะ
เก้า เก้าข้าง
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้เก้าเหรอผมได้ยินเก้า
ไอ้นั่นมัน
เก้าอัน
ไอ้นั่นน่ะก้าวที่อยู่หลังคุณ
เก้าที่อยู่หลังคุณ เก้าที่อยู่หลังอะไรวะ
หันไปดูดิ
นี่ คือผมต้องโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคุณบาสหา
โดนครับโดน
แล้วอ่ะ
ไม่เจอเพิ่มตอนนี้ไหมครับ
อ๋อ
เพิ่มเลย
โอ้ ได้ได้ได้คุณเบิร์
คุณบ้านของผมตอนนี้
อ่ะ
โอเคครับ เอาเต็ม ทั่วหน้าเลยครับทั่วหน้าเลยปาดลงมาครับตรงกลาง
โอ้คุณจุดเดียวดิคุณเบิร์
ตรงหน้าเลยครับตรงกลางหน้า
เอาตรงไหนตรงไหน
ปัดขึ้นก็ได้ครับปัดลงก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
ถ้าปัดขึ้นเข้าหมวกมันก็จะหมวกเบิร์
ปัดลงแล้วงั้นปัดลงครับปัดลงปัดลงมาเลยครับ โอเคครับโอเคครับ
เอาใครต่อใครต่อ
ใครวะเนี่ยผมจำตัวเองไม่ได้ ผมใช่ไหม
ต่อไปตามคุณบ้านครับ
ลิปฟิกลิปฟิกลิปฟิก
เอฟเฟเหรอ ฟิกฟิก
ใครวะ
ฟิกฟิกฟิก ที่ไม่แล้ว เจอแต่ถุงยางนะ อืม
10 9 8 7 6 น่าโดน 1ไอ้เบอร์หมดเวลาไอ้เบอร์หัวพอ
มันไม่มีครับเนี่ยห้องคุณบ้านไม่ เตรียมมาแล้วเนี่ยการเรียน
เบอร์มึงอยู่บ้านรักเหรอ
โอเคคุณบ้านแกงผม
พอแล้วพอแล้ว
ไหนคุณเจ้าอ่ะ
ดีครับ ไม่มี
เฮ้ยไม่มีเหรอ เบิ้ม
ไม่มีครับ
โดนสองเลยโดนสองคนเลยทีนี้
ไม่ใช่เด็กเรียนเลยเบอร์มึงกินน้ำปลามึงเต็มหน้าแล้ว
มาอีกครั้งนี้ครั้งนี้ไม่มีที่
เอาแป้งมาเอาแป้งมา
ตรงไหนตรงไหน
ของจ๊อบเอาตา ขวาตาขวา ไอ้เบอร์มึงเอาข้างนั้นแหละเบอร์ที่มึงไม่ทาดี
โอเคโอเค
เอา ก็ไปโดนตรงดู
พ้นเลน ไอ้เบอร์เอาข้างนู้นเลยไอ้เบอร์ข้างนู้น
ปิด
เหมือนแบทแมนเลยวะ
ไอ้เบอร์เอาข้างนู้น
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ข้างที่ไม่ทาทีอันข้างซ้าย
เบอร์ก็คือว่าเขามึงกันถ่ายตังหน้า
อ่า อ่า โอเค
ไอ้เบอร์ ไอ้เบอร์เพิ่งอาบน้ำเหมือนนะคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วแบบทาแป้งไปเที่ยวอะไรนั่นเลยเต็มหน้าหน้าขาว
ใช่ครับ หน้าขาว
โต๊ะ ผมแล้ว ก็ครบยัง
จับ
จ๊อบจ๊อบ
เราจ๊อบ
อะไรดีนะ เอายุคนี้ครับยุคโควิดขอเจลอนามัยครับ <laughs> คุณเบอร์หา
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้แต่คุณเบอร์ไม่หา ยุคโควิดคุณไม่ล้างมือเลยเหรอ
เออไม่ล้างมือเลย
ผมมีของคุณจ๊อบอะ
เริ่มดิ
ไม่ล้างมือเหรอไอ้เบิร์มนี่ผมมี
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเบอร์
แบบฉีด ไอ้
ไม่มีครับไม่มี
ยอมเถอะยอม
จ๊อบเราว่าแต่จ๊อบไอ้เบิร์มมันแป้งเต็มหน้าเลยไง
เออ
ถ้าเดี๋ยวเราให้กินกาวไหมกินกาว
หืม
กิน
เฮ้ยเอากาวทาหน้าไว้กาวทาหน้าไป
คุณเจ้า ใจเย็นก่อน
ฮะ มันลอกได้นะ
คุณเบิร์มผมเอ้าเดี๋ยวยังมีอีกที่หนึ่งเบิร์มเห็นไหมด้านล่างใต้คอยังไม่ขาวเลยอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยว
เอาทั้งคอเลยทั้งคอเลยทั้งคอเลย
โอเคได้ โอเคจัดไป
ทั้งคอเลยนะทั้งคอเลย
โอเค
โอ้ไหนอะคุณเบิร์มบอก ทั้งคอเลยอ่ะ
เก็บไว้รอบหน้าบ้างคุณบ้าน
ยิ้มยิ้ม
อันนี้จบรอบสามแล้วใช่ไหม เนี่ยสามรอบ
แต่ละคนครับ
สรุปแล้วคือวันนี้โดนทุกคนนะครับ
ไอ้เบิร์มโดนมากสุดไอ้เบิร์มอ่ะ
ใช่ดู
ใช่ครับ
คุณ
ไม่ได้โดนมากสุดครับแต่ใส่แป้งในมือเยอะ
หน้าผม อ๋อคุณเบิร์มโชว์นะคุณเบิร์มโชว์ก่อนว่าคุณเบิร์มโดนตรงไหนบ้าง
ที่สุด ก็
ตั้ง มีตรงไหนไม่โดนบ้างมีตรงไหนไม่โดนบ้าง
วันนี้เราเล่นครบ ตอนแรกว่าจะเล่น 5รอบแต่ว่าน่าจะเวลาน่าจะเยอะเกินไปก็เลยตัดมาเหลือประมาณ4รอบ
โอเคครับแคปก่อน
ก็อันนี้เราเล่นแบบขำๆคิดถึงกันก็เลยเล่นปกติว่าก่อนเล่นสุดกว่านี้ตอนที่เรียนอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ก็
ครับผม
คอนเทนต์น่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคอนเทน
ครับผม
ครับ
ต์ที่แบบแปลกประหลาดออกมา
ครับ
ใช่ครับ
เหมือนอะไรต่างๆออกมาแนวแกล้งเพื่อนหรือว่าอะไรช่องนี้แบบฟรีสไตล์ก่อนหน้านี้เราลงคลิปไปปีละครั้ง
ครับ
ปี
ต่อไป2 ปีละครั้ง
นี้ก็เพิ่งลง
ต่อไปก็ปีละ2 ครั้ง
นะครับก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์มาก็ช่วยเข้ามาดูหน่อยแล้วก็อาจจะคอมเมนต์ได้ว่าคอนเทนต์อยากให้ใครมาใน HunterH นะครับก็มีอีกหลายคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็
ครับผม
มันเราขอจบการเล่นบันเทิงไว้เท่านี้
คุณบัส ฝากเพลงไว้นะครับช่องทาง ช่องเพลง
อ๋อ
เออ
ช่องเพลงนะช่องผมก็พิมพ์ไปเลย
ฝากช่อง
BASZAHT บาซ่า TH เดี๋ยวพิมพ์นะครับมันก็จะขึ้นเองใน YouTube ว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับ
โอเคครับ
ครับก็คนอื่นมีอะไรจะฝากไหม
ฝากด้วยนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับผม
ฝาก
ก็ฝากติดตามช่องด้วยครับ
คุณ
ก็ฝากด้วยนะครับผู้หญิงคนไหนนะครับที่โดนเบิร์มบอกไปนะครับก็ตามตัวเลยครับอยู่นี่
ฝากด้วยนะครับฝากคุณเบิร์มไว้ด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อะไรครับเนี่ย
ครับ ครับก็วันนี้ขอขอบคุณคุณเบิร์มแล้วก็คุณจ๊อบมากเลยครับที่มาร่วมสนุกกันวันนี้
นะครับ
ครับครับเดี๋ยวก่อนปิดขอคำคมจากคุณเบิร์มหนึ่งคำครับ
คำ
ไม่ได้กิน
ครับก็
เอาเบิร์ม
คอนเทนต์น่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ลองกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กด
ครับ
Subscribe เอาไว้นะครับมีอีกแน่นอน แล้วก็อีกอย่าง
กดกระดิ่งนะครับ
ก่อนจะจบรายการที่คุณจ๊อบบอกให้คุณเบิร์มหนึ่งคำคมคนนี้นะครับผมบอกเลยเด็กผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็น <laughs> คุณเบิร์ม นะครับ
ใจเย็นใจเย็นขอไปหาคำคม
เด็กผู้ชายคน ผมเด็กผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็นแบบเด็กมหัศจรรย์มากตั้งแต่เกิดมาเขาเกิดมาปุ๊บก็เดินได้ 3 ก้าวเขาไม่คลานนะครับเขาเดินได้3
คุณแจ็คมาดิ
ก้าว
เบิร์มเนี่ยเขาเก่งมากครับว่าจะเป็นคณิตศาสตร์พูดได้3ภาษาจีนไทยอังกฤษตอนนี้กำลังฝึกภาษาฝรั่งเศสครับเด็กคนนี้เก่งมากครับเขาชอบอ่านนิยายนะครับสุดๆเลย
คำคมจากคุณเบิร์ม
มีด
มีดอะไร
เอ้ยโคตรคม
มีดนะครับมีด มีดอย่าง
มีด
เอ้ย
เดียว
ขอซื้อได้ไหมครับขอซื้อไหมครับขอซื้อได้ไหมครับ
โอ้ย โคตรคมนะครับก็วันนี้นะครับคำคมจบไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
เด็กครับ
มึงอยากไปเล่นที่ไหนอีกนะเบิร์มนะ
กูเอาแล้วแล้วน้องบ้าอย่าเพิ่งมาทำเท้านะแค่ปากก็มึงไหวกินข้าวจ้ะเอาไหว